หลังความเจ็บใจ หลังความเศร้า หลังความกังวลใจ กินไม่หลับนอนไม่ได้นะครับ ก็ ตอนนี้ส่วนตัวนะของผมก็คือเริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วเออหลังจากที่ได้ดูเอ่อดูหนังฟังเพลง ไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆทำให้ผมคลายเครียดจากวังวนที่มันฝังอยู่ในใจเมื่อวานดีขึ้นแล้วมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเม้นและคอยให้กำลังใจไม่ใช่แค่แฟนเชลซีแต่แฟนเชลซีก็ขอขอบคุณนะเออแบบแฟนทีมอื่นๆเนี่ยอย่างแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหมาชมเรามาให้กำลังใจเราโอ้โหขอบคุณมากๆทีมคุณก็มีสปิริตดีทีมคุณดีอยู่แล้วแต่ที่ผมด่านั้นผมด่าทีมผมนะเมื่อวานนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจนะครับก็ ตอนนี้เริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเศร้าๆอีกเรื่องกันเลยนะครับมันยังไม่ผ่านพ้นไปหรอกทุกคนมันอาจจะหลายวันอยู่นะครับสำหรับเรื่องเศร้าๆนี้นะครับก็ เอ่ออันนี้เป็นยอร์เยเปโตวิชนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมนัดชิงที่เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลนะครับยอร์เยเปโตวิชนะครับก็ ออกมาพูดนะครับบอกว่า ความรู้สึกนั้นมันเจ็บปวดมากมันเป็นนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกสำหรับพวกเราหลายคน เช่นกันที่เวมบลีย์ เราต้องใช้ความรู้สึกนี้เพราะนี่คือคนรุ่นใหม่และเราต้องการที่จะรักษาความสำเร็จของสโมสรแห่งนี้ เราไม่มีความสุขและมันเจ็บปวดเราทิ้งทุกอย่างไว้ในสนาม ทีมใช้ความพยายามอย่างมากและเรามีโอกาสมากมายเรายิงชนเสาและเรามีโอกาสที่จะปิดเกมได้แต่ในวันนี้เราทำไม่ได้โอ้โหนี่คือบทสัมภาษณ์ของยอเย่เปโตวิชนะครับก็เอาตรงๆตีเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือรู้สึกเสียดายเพราะว่าเรานั้นมีโอกาสมากกว่าแต่เรานั้นทำไม่ได้นะครับโอ้โหส่วนตัวนะผมเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้แบบชัดเจนจริงๆนะครับสำหรับยอเย่เปโตวิชพูดถึงฟอร์มเมื่อวานหน่อย ฟอร์มของเปโตวิชเมื่อวานโอ้โหถือว่าถ้าไม่ได้เจ้าตัวเนี่ยเชลซีอาจจะโดนไปหลายลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการลูกเซฟระยะไกลเนี่ยลูกที่ฝ่ายตรงข้ามยิงมาแรงๆหรือแม้แต่ลูกกลางอากาศเจ้าตัวทำได้ดีหมดเออผมมองว่าเปโตวิชนะเมื่อวานมันเป็นอะไรที่แบบ โชว์ฟอร์มได้แบบดีมากๆเว้นแต่ลูกสุดท้ายโอ้โหลูกสุดท้ายใครจะเซฟได้บ้างวะเออยกเว้นที่แบบประตูที่แบบเหนียวจริงๆอ่ะคือลูกสุดท้ายที่เราโดนไม่ใช่ลูกท้ายหรอกลูกท้ายเกมอ่ะ คือมันโหม่งจ่อๆเว้ยเออเป็นใครมันก็เซฟไม่ได้คือลูกนั้นเราจะไม่ว่าเปโตวิชนะครับแต่ทั้งเกมที่มันทำมา โอ้โหหลายๆอย่างหลายๆครั้งนะครับผมนึกถึงปีเตอร์เช็คเหมือนกันนะคนที่มีใจคอยแบบสู้ให้กับทีมคนที่แบบคอยสั่งการเพื่อนคนที่แบบทำทุกวิถีทางอะที่จะไม่ให้บอลนั้นเข้าไปสู่ก้นตะข่ายของทีมเราอะนี่คือยอเย่เปโตวิชเว้ยส่วนตัวคือความรู้สึกผมเป็นแบบนี้นะ ซึ่งสัมภาษณ์แบบนี้โอ้โหกินใจผมมากๆเลยนะครับก็ สู้ต่อไปเดินหน้าสู้ต่อไปนะเปโตรวิชสู้ๆผมยังให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับก็ respect นับถือมากๆนะครับ มาที่โอ้โหเรื่องเศร้าอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะครับก็ นิโคลัสแจ็คสันนะครับโพสต์ ไอ จี Story นะครับบอกว่า เจ็บแต่เราต้องสู้กันต่อไปโอ้โหแจ็คสันถึงแม้ว่าเมื่อวานนั้นฟอร์มจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่แต่พอมาโพสต์ ไอ จี แบบนี้ เจ็บแต่สู้ๆต่อไปเนี่ยผมมองว่าแฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยต้องเข้าไปเม้นต้องเข้าไปคอยให้กำลังใจแจ็คสันเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โหคำว่าเจ็บเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่นักเตะหรอกแฟนบอลไม่ก็เจ็บใจไม่แพ้แจ็คสันเว้ยเออส่วนตัวนะเราอยากเป็นผู้ชนะเราอยากมีผลการแข่งขันที่มันดีแต่ในเมื่อมันผ่านไปแล้วอ่ะแจ็คสัน คือผมจะบอกให้แบบนี้ว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ตลอดหรอกส่วนตัวนะผมมองว่าถึงแม้ว่าความสำเร็จมันอาจจะยังไม่ได้มาเร็วแต่สักวันมันก็ต้องมาถึงว่ะแจ็คสันกูยังให้กำลังใจมึงถึงแม้ว่าเมื่อวานผลงานก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่นะเออสำหรับแจ็คสันเมื่อวานนะผมมองว่า ไม่ได้ดีเลิศเลอแต่ก็ไม่ได้แย่เออแล้วขอให้กำลังใจนับตั้งแต่นี้ต่อไปอีกคนนึงนะครับเออก็สู้ๆสู้ๆแจ็คสันอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ มาที่เอ่อเรื่องราวของไม่ใช่เรื่องราวหรอกการรายงานข่าวของเดอะมิลเลอร์นะครับบอกว่าหากเชลซีเนี่ยพลาดและแพ้ต่อลีดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ใกล้จะถึงนี้จะทำให้หมดโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกัน คงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นเมาริซิโอโปเชติโนไม่พบกับชะตากรรมแบบเดียวกับคนก่อนๆโอ้โหถือว่าถ้านัดหน้าเนี่ยเราชนะลีดไม่ได้เราก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วแหละถึงแม้ว่ามันจะเห็นผลอยู่แล้วนะว่าฤดูกาลนี้ยังไงเราก็ไม่ได้แชมป์อ่ะแต่ถ้าแพ้ต่อลีดเนี่ยไอ้ด้านแบบทฤษฎีจริงๆนั้นเนี่ยถือว่าเราหมดสิทธิ์ได้แชมป์นะครับเพราะว่าแต้มนั้นไม่ถึงแล้วนะครับโอ้โหถือว่า หลังจากนี้ส่วนตัวนะผมมองว่าพอร์ตก็ยังได้โอกาสต่อไปแล้วก็ น่าจะยังได้โอกาสยาวๆด้วยถึงแม้ว่าทีมจะเล่นแย่ขนาดไหนก็ตามนะครับโอ้โหส่วนตัวนะเราก็ต้อง อดทนแล้วก็ทำใจว่ะซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ไงเราเป็นแค่แฟนบอลเราไม่ใช่เจ้าของสโมสรเราไม่ใช่บอร์ดบริหารเราไม่ใช่คนที่อยู่ภายใน ไอ้คือคือเรื่องพวกนี้คือ เราก็ต้องยอมรับและทำใจเนาะว่าอนาคตอ่ะมันอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าของทีมล้วนๆเออเรื่องนี้ก็ นั่นแหละครับตามนั้นแหละเราต้องอดทนแล้วกันเออ อีกเรื่องนึงเลยนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากนิซ่าคิสล่านะครับบอกว่า ภายในคอปแฮมเนี่ยพวกเขายังคงตื่นเต้นกับพรสวรรค์ของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนโคแต่ก็รู้สึกว่าเขานั้นต้องการเวลาเพื่อที่จะเอาชนะอาการบาดเจ็บนะครับโอ้โหถือว่า เอ็นคุนโคเนี่ยถ้าให้เปรียบเมื่อวานนะครับหลังจากที่เปลี่ยนตัวลงมาผมมองว่ายังสร้างความแตกต่างไม่ได้สักเท่าไหร่อันนี้ขอพูดตรงๆนะขอพูดแบบ ไม่ได้ถนอมน้ำใจเอ็นคูแล้วกันแต่ ไอ้ความที่มันไม่ได้สร้างความแตกต่างอ่ะผมก็อยากเห็นเอ็นคูนั้นได้ลงเป็นตัวจริงอยู่เหมือนกันเอาง่ายๆตำแหน่งกลางรุกเนี่ยเราเห็นหลายๆครั้งหลายๆนัดถึงแม้ว่าคอนนอร์กาลาเกอร์นั้นจะเล่นดีไม่ว่าจะเป็นความขยันอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นการตัดเกมการเล่นในเกมรับหรือแม้แต่การช่วยบอลในแดนกลางกาลาเกอร์แม่งทำได้ดีหมดแต่สิ่งที่กาลาเกอร์ขาดหายไปและมันไม่ใช่จุดเด่นของเจ้าตัวถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นหลังๆมาจะมียิงประตูก็เหอะ ไอ้ที่มันไม่ใช่จุดเด่นของเจ้าตัวสุดท้ายท้ายที่สุดครับตำแหน่งกลางรุกมันก็คือการยิงเว้ย กาลาเกอร์ไม่ได้เชี่ยวชาญใน การยิงขนาดนั้นแล้วก็ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เนี่ยถ้าให้พูดถึงตามตรงนะครับคุณอยากให้เป็นเหมือนใครล่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนผมนะครับว่าอยากให้เป็นเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดยิงไกลได้ส่งบอลได้จ่ายบอล killer pass ได้ช่วยเกมรับได้เล่นตรงกลางได้อะไรประมาณนี้ส่วนตัวผมอยากได้กองกลางแบบนั้นและจุดเด่นจริงๆของกลางรุกเนี่ยผมอยากให้มีความ คมในการจบสกอร์มากขึ้นเว้ยไม่ต้องเอายิงไกลก็ได้ เอายิงแบบใกล้ๆประตูอย่างเงี้ยคือแบบจ่อๆเลยแบบเนี้ยมึงควรจะมีความเป็นวิญญาณเพชฌฆาตอยู่ในตัวทุกคนลองคิดสภาพดิ ถ้ากาลาเกอร์ได้โอกาสแบบนั้นเหมือนเมื่อวานแล้วมันเปลี่ยนเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดอะถ้าแลมพาร์ดอยู่ณจุดนั้นอะ ทุกคนคิดว่าจะเหลือไหมไอ้ลูกประมาณนั้นอะ ไม่เหลือไอ้เหี้ย โอ้โหร้อยทั้งร้อยก็ไม่เหลือครับผมมองว่านี่แหละมันคือ เอ่อจุดเด่นที่เรายังไม่มีในเรื่องการจบสกอร์ตำแหน่งกลางรุกนะครับที่มันจะแบบคอยสอดการยิงซึ่ง ย้อนกลับไปเอ็นคุนคูโอ้โหถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งแต่ผมมองว่า มันก็หลายนัดแล้วนะที่เจ้าตัวนั้นได้พักมันก็หลายนัดแล้วนะที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วนัดหน้าเนี่ยเราเจอทีมที่ไม่ได้หนักมากเราเจอทีมที่ถึงแม้ว่าเราจะต้องการแต้มก็เหอะแต่อย่างน้อยอ่ะ เกรดคุณภาพอะไรมันก็ยังไม่ได้ถึงเราขนาดนั้นส่วนตัวนะผมมองว่า อยากให้เอ็นคูเล่นกลางรุกแทนกาลาเกอร์เหมือนกันไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะสำหรับเรื่องนี้แต่ส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปอยากเห็นเอ็นคูเล่นแบบเต็มๆสักทีไม่ต้องเป็นตัวสำรองไม่ต้องเป็น super sub เพราะว่าไอ้พรสวรรค์ของอินคูเนี่ยแม่งมีแววตั้งแต่ pre-season เว้ยเออก่อนที่เขาจะเจ็บเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่แค่นัดนี้ซึ่งตอนที่ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่อยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ย โอ้โหอินคูยิงแบบถล่มทลายเป็นรองดาวซัลโวบุนเดสก้า คือแบบรองดาวซัลโวเลยนะเว้ยทุกคน มันเป็นฟอร์มที่แบบสุดยอดแล้วมันมหาเทพมากๆเออส่วนตัวอยากเห็นอินคูยิงแบบนั้นอยู่เหมือนกันซึ่งมันก็ต้องลุ้นอะว่าเจ้าตัวนั้นจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเอ็นคูนะ ต่อไปเลยนะครับก็เอ่อเป็นการรายงานจาก Footy Insider นะครับบอกว่ามาริซิโอ โปเชติโนอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องร้ายข่าวร้ายของเรานะครับทุกคนครับก็บอกว่า เอ่อพอตเนี่ยอาจถูกกำหนดให้เป็นผู้จัดการทีมเชลซีจนกว่าจะสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อย่างน้อยที่สุดโอ้โหอย่างน้อยด้วยทุกคน ไม่ใช่อย่างมากนะ อย่างน้อยครับทุกคนครับโอ้โหถือว่าเราต้องทนดูเกมที่แบบการแก้เกมแบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้นกึ๋นในการแก้เกมในการสู้กับทีมใหญ่ๆไม่ได้ดีขนาดนั้นของพอตไปจนจบฤดูกาลมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องอดทนเหมือนฤดูกาลที่แล้วทุกคนนึกออกปะ ไอตอนที่แกมพอตเตอร์นั้นมาคุมเราเนี่ยเราก็อดทนแบบนี้อยู่เหมือนกันซึ่งตอนแฟรงค์เลมพาร์ดรอบสองเนี่ยคือเราไม่ว่านะเพราะว่าแฟรงค์เลมพาร์ดนั้น เอ่อก็เป็นคนที่แบบคอยเข้ามารับคุมทีมแบบชั่วคราวอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นแฟรงค์เลมพาร์ดที่อาสาเองนะครับเอออันนี้เราก็เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นยังหาผู้จัดการทีมไม่ได้ง่ายๆนะเออแต่พอมาฤดูกาลนี้แม่งก็ยังวนลูปเหมือนเรา โดนแกมพอตเตอร์คุมอยู่อ่ะคือเราต้องอดทนไปถึงแค่ไหนวะสำหรับเรื่องแบบนี้นะครับผลงานดีก็จริงนะแต่ว่า พอมันดีปุ๊บพอมันจะขึ้นได้ปุ๊บอ่ะแม่งก็กลายเป็นดิ่งอีกแล้วอ่ะเออนี่มันคือเชลซีนะตอนนี้เอาง่ายฟอร์มแม่งขึ้นลงขึ้นลงอ่ะเรื่องนี้ผมแบบโคตรเกลียดเลยเออสำหรับฟอร์มที่แบบไม่ได้สม่ำเสมอไม่ได้เหมือนทีมใหญ่สักทีนะครับ และผมเอาความอาถรรพ์ที่เชลซีก็ยังแก้ไม่ได้สักทีณจุดๆนี้นะครับก็เออเชลซีนะครับมีสถิตินะครับว่า เอ่อสองพันสิบเก้าเนี่ยในคาราบาวคัพนะครับก็แพ้จุดโทษแมนซิตี้สามประตูต่อสี่ สองพันยี่สิบใน เอฟ เอ คัพแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เอฟ เอ คัพแพ้เลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง คาราบาวคัพแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลสิบต่อสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เอฟ เอ คัพเหมือนกันแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลห้าต่อหก แล้วพอมาปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ คาราบาวคัพแพ้ต่อเวลาลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีรวมถึงปีนี้เนี่ย เป็นการแพ้ในบอลถ้วยที่เจอกับทีมใหญ่ทั้งหมดเลย คือแบบโอ้โหแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเราแพ้มาสามครั้งติดต่อกัน สองพันยี่สิบสอง บอลคาราบาว สองพันยี่สิบสอง บอล เอฟ เอ แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ คาราบาวคัพเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหมันเป็นสถิติที่แบบไม่น่าจดจำจริงๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมก็รู้แหละว่าแฟนเชลซีทุกคนนั้นไม่อยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะจำสักเท่าไหร่เออซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่อยากจะจำไอ้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่เว้ย ก็นั่นแหละคือความแย่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันถึงมาจนถึงหน้าตอนนี้นะครับก็หลังจากนี้ ถ้าเป็นคลิปพรุ่งนี้นะผมก็น่าจะ move on แล้วแหละผมก็น่าจะทำใจได้เล็กน้อยแล้วแหละแต่ถ้าถึง วันที่สองหน้าจุดนี้หน้าคลิปนี้แหละ ผมจะบอกว่าไอ้ความเจ็บใจมันก็ยังไม่หายไปเว้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า เราเจ็บใจได้ เราด่าทีมได้ แต่เราอย่าเลิกทีมเชียร์ เชลซียังไงแม่งก็เป็นเชลซีเว้ย ถึงแม้ว่าตั้งแต่ ดูมาเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบแย่ที่สุดเท่าที่เราจะแย่ได้แล้วอะ แต่ผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะสายเกินไปสำหรับที่เราจะเลิกเชียร์เชลซีและเราก็ต้องให้กำลังใจทีมต่อไปอะซึ่งจุดๆนี้ผมมองว่าไอ้บทสัมภาษณ์ของนักเตะหรือแม้แต่เวลานักเตะแม่งลงสตอรี่อะไรต่างๆนานาทุกคนแม่งก็ล้วนต้องการกำลังใจจากแฟนบอลอย่างเราๆเว้ยส่วนตัวนะผมมองว่า ด่าได้วิจารณ์ได้แต่เราก็ต้องให้กำลังใจนักเตะของเราเหมือนกันคุณดูอย่างไกเซโดดิเมื่อวานอ่ะโอ้โหน่าสงสารจริงๆนะพอเกมจบปุ๊บแม่งนั่งคุกเข่าโอ้โหถือว่าเศร้าอยู่เหมือนกันแล้วเอ่อทางด้านของเอนโซเนี่ยเศร้ายิ่งกว่าไกเซโดพี่ใหญ่ก็โอ้โหขนาดไม่ได้เป็นตัวสำรองไม่ได้เป็นตัวจริงนะ ก็ยังเดินลงมาปลอบเอนโซบอกว่าโอ้โหแบบทำนองแบบน้องเอาใหม่สู้ๆอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันเป็นลักษณะทางกายภาพที่ผมมองแล้วแบบ สงสารทีมอยู่เหมือนกันสงสารนักเตะที่แบบทุ่มเททำดีขนาดนี้ แต่มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ต้องการอะทุกคนนึกออกปะและไม่ใช่แค่สองคนนี้นะเว้ยเกือบทั้งทีมครับโคพาเมอร์ก็เศร้ากุโตเนี่ยเล่นอย่างดีนะเมื่อวานอะเกมรุกเกมรับเนี่ยทำได้ดีหมด แต่ผลที่คาดหวังออกมาแม่งก็ไม่ได้เป็นแบบกุโตหวังอะทุกคนนึกออกปะ นี่แหละ สิ่งที่ผมอยากจะพูดทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจทีมเราเยอะๆอยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์ใน ไอ จี นักเตะก็ได้ให้กำลังใจเยอะๆส่วนตัวผมมองว่านักเตะแม่งต้องการจริงๆเว้ยแล้วนัดหน้าเราค่อย move on เราค่อยว่าถึงกันใหม่เราค่อย เก็บความแค้นนี้ไปรอสู้ฤดูกาลหน้ากันใหม่ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้เราจะพลาดไปแล้วแต่บอลลีกเราก็ยังมีลุ้นอยู่สำหรับ top หกนะ top four น่าจะยาก top หกแล้วกันสำหรับบอลลีกนะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากก็สู้กันต่อไปเชลซียังไงกูก็รักยังไงกูก็เชียร์เว้ย <sighs> เจอกันทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับขอให้ทุกคนไม่ได้เป็น มีความเครียดอะไรมากอ่ะเออใครไปทำใครไปทำงานก็ ขอให้ลืมเรื่องราวพวกนี้ซะแล้วเราเริ่มใหม่นะครับก็สู้ๆนะครับทุกคนครับผมให้กำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับเจอกันเพื่อนเจอกัน